พี่น้อง มื้อนี้ยายเรสิพาป่นจิโป่มพี่น้อง ป่นจิโป่มพี่น้องเคยกินบ่ นี่ค่ะ คั่วเด้อค่ะนี่ ผู้ลางคนเพิ่นก็ต้มใส่น้ำปลาแดก แต่ยายคั่ว คั่วแห้งๆ แล้วต้มน้ำปลาแดกต่างหากพี่น้อง นี่ค่ะน้ำปลาแดก ตำน้ำปลาแดกต่างหาก แยกไว้ มาเบิ่งขั้นตอนป่นนำยายเด้อค่ะ บัดนี้น้อง ขั้นตอน ใส่หมากพริกป่นพี่น้อง ใส่พริกป่น แล้วแต่ไผสิมักเผ็ดบ่เผ็ดเนาะค่ะ มันต้องออกเผ็ดแน่ พริกป่นแล้วก็ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วให้มันหอม ยามมาป่น ตำใส่เลยพี่น้อง ใส่เกลือนิดนึง เพราะว่าเราต้มน้ำปลาแดกแล้ว ใส่นิดนึงซะก่อน นี่ใส่ชูรสพี่น้อง แล้วแต่ไผอยากใส่หน่อยใส่หลายชูรส นี่ค่ะ เอาจิโป่มลง แล้วก็ดึงอันนี้เพิ่นออก ดึงอันแหลมๆเพิ่นนี่ออก นี่ค่ะพี่น้อง ยายเอาตีนออก เอาตีนออกเบิดค่ะพี่น้อง ตำบัดนี้ ตำให้แหลกๆ มุ่นๆ ขั้นตอนตำพี่น้อง ตำให้ละเอียดจนว่า คันซั้นมันสิแหงเด้อค่ะ นี่พี่น้องขั้นตอนสิคนได้บัดนี้ น้ำปลาร้า แล้วแต่ไผมักน้ำอุจุ บ่ต้องใส่หลาย ผู้ลางคนเพิ่นก็ตำผงเด้อค่ะ คั่วแล้วก็ตำผง แต่ยายใส่น้ำจักหน่อย อุจุจักหน่อย ให้มันนัว น้ำปลาแดกมันนัว บีบน้ำมะนาวใส่จักหน่อยพี่น้อง ใส่น้ำน้อยๆ บ่ใส่ซะเลยมันก็สิแห้งไป ซีมก่อนค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บ ผักหอมเปรย์ สะระแหน่ค่ะ หั่นหอมลง นี่ค่ะพี่น้อง ตาแซ่บบ่ค่ะ กินนำยายเรเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง ป่นจิโป่ม ใส่น้ำอุจุ นี่ค่ะ ตาแซ่บบ่ค่ะ เด้อ มากินนำยายเรเด้อบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จุ เด้อ มากินนำยายเด้อบัดนี้ ตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ป่นจิโป่ม ขูดโคกพี่น้อง เสียงขูดโคก <laughs> มันตีโคกเสียดาย กินนำยายเด้อบัดนี้ นี่ค่ะ ป่นปลา ป่นจิโป่ม คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง อย่าข้ามโฆษณายายเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ